สวัสดีครับพี่น้อง พบกับช่องบ่าวตุ้ย ลำเพลิน OFFiCIAL ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง มาแล้ว มาแล้ว สาดมาแล้ว สาดมาแล้ว
สนองงานคณะกรรมการ
แม่
โยมดีใจไหมเนาะ
แม่
ชายบวชนะโยมเนาะ ดีใจไหมโยม โอ้ ปลื้มใจ ความปลื้มใจที่มีขายโยม
ไปปักตะไคร้หน่อยเร็ว
พระเอกดังช่อง 7 ของณัฐวุฒิ สกิจใจ
โทรบอกแล้ว มื้ออื่นมันสิมานะ
โทรบอกรายการทีวีว่า
ข่อยงืดแต่เมียหน่อย บอสโจ ข่อยงืดเล่านี่
อีหลี
เคยไปหาพ่อโจอีหลี
เคยไปหาบอสโจบ่
พ่อโจเราดี เราเคยส่งค่าน้ำมันค่าหยัง
โอ้ เราดีเนาะ
เออ เคยไปหาเรา
ลูกชายได้บวชมันโคตร
งานนี่เอาให้พ่อโลดเนี่ย งานนี่ให้พ่อโจโลด
ครับ คิดว่าไม่สำคัญเลย
งานนี่พ่อโจโลด
อันนี้ไอ้หยังนี่ ปูสาดบ่ครับ เอาผ้า มันสิบ่ฮับ
เอาอันเดียว อันนั้นปูอีก
โอ้
เอฟซีมาจากไกลค่ะ
มาแต่ไส
งานศพบางเพจบอกว่า
ไกลแต่ส่ำใด
ปราจีนบุรีค่ะ
มาลงมางานบุญ
ค่ะ
ก็มาดูพอดีเลย
ใช่ค่ะ
ปราจีนไม่ได้ไปเลยนะ กบินทร์ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ไปโซนนู้นเลย
ตอนที่ไปกบินทร์ตรง เขาเรียกอะไรอ่ะ
เรื่องบุญ
อ๋อ ไปตลอดช่วงหนึ่ง
ใช่ ก็จะไปดู
ได้ไปดูอยู่ใช่ไหมครับ แต่ตอนนั้นก็สว่างอยู่นะ
ขออนุโมทนาเด้อ
เออ มันนี่มาบ้านเจ้าของบ่
เอามาบ้านน้องสะใภ้
โอ้
น้องสาวค่ะ
เอาปูเสื่อปูเอาปูเอา ผมว่าเดี๋ยวไม่ทันเต็ม
อุปถัมภ์งาน
เอา เดี๋ยว บางอย่างคือมือนิดหน่อยจะคือไงแท้บัดเนี้ย
ขอประกาศ โอ้
เจ้าสาดวัดติ สาดหลวงพี่เต๋าติ
ของหลวงพี่เต๋า
โอ้ ขอบคุณทีมงานหลวงพี่เต๋านะครับ
ลงทาน
เพราะว่ายังไงก็คือเอาน้ำให้ทีมคอนวอยเรากินนะครับ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณมากๆ ครับ ปาไปปักตะไคร้ต่อ
ปักแล้ว
อ๋อ ยัง
ไม่บริสุทธิ์ไง
มันต้องสุดสิ
ปักแล้ว
เอานี่ครับพี่น้อง
แต่มันไม่บริสุทธิ์
สุดสุด นี่ครับพี่น้อง เอา จังได๋ก็ให้ เอาแจ้งมาแล้ว แจ้งมาแล้ว บ่เป็นหยัง แจ้งมาแล้ว แจ้งมาแล้ว
เบิ่งให้เลยเด้อ
ได้แต่เบิ่งเนาะ
ก็เบิ่งซื่อๆ แล้ว
<laughs> ครับผม เอา
แย่งไว้เด้อบักหลา
ครับผม
แม่จะเอาเสื้อมาทับอีกรอบนึง
นี่ครับพี่น้อง อู้ คัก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  พูนครับ ทางนั้นกับพ่อทางนั้นบัดนี้ เอาแล้วบัดเนี่ย สาดวัดบ่ ลักสาดวัดมาบ่น่ะ ทางนั้นนั่น <laughs> นี่ครับพี่น้อง เอา นี่ อุ้ย นี่ครับพี่น้อง ของแท้ตัวนี้ พี่น้องสุรินทร์บ่ต้องห่วงเลยครับ จองไว้ก่อนเนาะ จองไว้ก่อนครับ จองไว้ จองไว้แล้ว
รักอุ๋งอิ๋ง
อะไรนะ
ชอบอุ๋งอิ๋งจ้า
ชอบมากเลย
จ้า นามสกุลหอมหวนเหมือนกัน
เอาจริงเหรอ
จ้า
ดูทุกวันเลย
จ้า
เอานามสกุลเดียวกันอีก
จ้า
เอาคือว่าเป็นอย่างนี้ไหม พี่น้องกันบ่
แต่ต้องมารู้เหมือนกัน
แต่นามสกุลเหมือนกันเฉยๆ
จ้า นามสกุลเหมือนกัน
โอ้ เอา นี่ครับพี่น้อง ไม่น่าตกหรอก สว่างมาแล้วผม มันน่าจะป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะ นี่ครับพี่น้อง จังไหนกันนี่ครับ เอ้า ทางนี้ เอาไปทำไมสาดอย่างเงี้ย
ไม่ได้ เดี๋ยวรถเขาวิ่งทับ เดี๋ยวเรา
นะครับ
อ๋อ มาจองไว้เฉย
เดี๋ยวฝนมันมาอีก
ๆ โอ้ย โอ้ย ข้อยเห็นสาด
ลูกสาว
โอ้ โอ้
เคยไปทำบุญ
เตรียมอะไรมา
ครับผม ครับผม เอา เอา
นี่ให้ได้มอเตอร์ไซค์ลูกเด้อ
นี่ครับพี่น้อง
ลองสาธุ ลองแชท ลองแชท
นี่พี่น้องเบิ่งเอา เบิ่งเอา เดี๋ยวผมว่าอีกไม่เกินชั่วโมงหนึ่งเต็ม เต็มแท้ เต็มแท้ เต็มแท้
มาแล้วไป
ยังจ้า ยังจ้า ประมาณสัก 6 โมงเย็นครับ
ไอ้เตี้ยเลยนะ
ไอ้เกี้ยเพิ่นว่าคือหยัง เจ้าว่าหยัง มึงอย่างข่อยงง
มันเต็มถ้วยแท้ว่า
โอ้ โอ้ อันนี้ภาษาหยังครับเนี่ย
ภาษาส่วย
ส่วยเนาะ เอา
ตรงนี้เขาจะพูดส่วยกันจ้า
แต่ปีนี้รู้สึกว่าสุรินทร์จ้างเราดูนะ จ้างสาวน้อยมาดูบ่อยนะ จ้างหมอลำดูบ่อยนะ ส่วยนี่ อุ๋งอิ๋ง โซนอุ๋งอิ๋งเยอะนะ FC อุ๋งอิ๋งเยอะมากโซนนี้นะ บอกไว้เลย
วันนั้นไปอยู่อันนี้ไม่ใช่หรอ
บ้านที่งานบวชงานส่วนตัว
ขลาน่ะ ตำบลไผ่ขลาน่ะ มาไม่ใช่หรอ
อู้ ผมจำไม่ได้แล้ว
เคยมาอยู่
ที่มาตรงนั้นก็โพนครกล่าสุดอะ ใกล้ๆ โพนครก ใช่ครับ ใช่ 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 นี่ครับพี่น้อง เอา มีลูกมีหลานก็จูงลูกจูงหลานมานำบัดเนี่ย พวน เออ คักคัก ผมว่าตรงนั้นมันใกล้ไปนะ เดี๋ยวฟอร์หน้ายื่นออกมาน่ะ ไม่ ตรงนั้นน่ะ ก็ไม่เชื่อก็ตาม คอยดู คอยดู ฮะ เดี๋ยวก็จะต่อมาอีกอยู่ ไม่ถึง เดี๋ยวรอดูครับ รอดูเอา ปูเสื่อแล้วหนึ่ง ต้องห้ามไป ต้องดูก่อน ต้องเฝ้าก่อน หนึ่ง กันสาดเสีย สอง กันเวทีทับ
ถ้ามันทับ เลือดตัวนี้มา
นี่ต้องถามแม่น้อยบอสโจนี่ ต้องถามแม่น้อยบอสโจนี่
พ่อโจน่ะไม่ได้เลือดได้
พ่อโจบางทีล่ะ
เอาตัวนั้นย้ายมา
แม่ลูกซ้ำนี่พ่อที่ซ้ำไหนบางทีล่ะ แม่น้อยบอสโจพันนะ เราเป็นคนลื่นแม่อายุเท่าไหร่แล้วนี่
60 กว่าแล้ว
มีเงินเดือนใส่ตัวเนี่ย
เอาไหน
บ่ได้ยังเลยเงินผู้เฒ่ามื้อนี้บ่ได้ยังเลยเบิดแท้มื้อนี้
เบิดแท้
มักหลาย
มาแล้วเต็ม
มักหลาย เอาม่วนๆ แม่นี่นะชีวิตเฮา
มักพ่อโจก็
แม่น อุ้ย พ่อโจ มักพ่อโจ
เออ มัก
มักที่ไหนคือมักเล่าแท้
ไม่รู้เด้
พ่อโจนี่มักหลาย
มักหลาย มักอีหลี ไปเล่นบันไดสิไปเบิ่ง
ครับ โอ้ เอา
รถใครยังนี่เกะกะนี่
ไม่ รถช่างเขาแป๊บนึง เขาซ่อมไฟอยู่ มาไล่ช่างเดี๋ยวก็ไม่ได้ดูเลย เห็นไหม ไฟเต็มอยู่เห็นไหมนั่น เอาครับพี่น้อง เอาจังไหนกะ นี่ครับ ข่อยจังสิรายงานจังไหน เพราะว่าเดี๋ยวก็เต็มสาดหลายแท้แหละ ครับ นั่น เอาผมนึกว่าหมดแล้วยังมาอีกนะสาดอ่ะ โอ้ย นี่พี่น้อง เอา ตัวเล็กมาปูให้ใคร มาปูให้ใครเนี่ย เหรอ ปูเองเหรอ จะมาดูใครเนี่ย
ดูทุกคน
ดูใคร ดูทุกคน สุดยอด นี่ดูใคร ดูอุ๋งอิ๋ง พี่อุ๋งอิ๋ง เออ เอา สุดยอด สุดยอด นี่ครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เอาเบิ่งเดี๋ยวเขามาคำแพงนะพี่น้องเนาะ <laughs> เวทีมาทันแล้วพี่น้องเอ้ย สาดเต็มแล้วบัดเนี่ย นี่ครับพี่น้อง เอา จังไหนก็อย่าลืมมาให้กำลังใจทีมงานสาวน้อยครับพี่น้อง
เขาตื่นเต้นหลาย ตื่นเต้นหลาย
ครับผม วัดแจ้งสว่าง ตากลาง ท่าตูม สุรินทร์นะพี่น้องเด้อ มาให้กำลังใจหลายๆ เด้อพี่น้องมื้อนี้ แต่คือสิเต็มอยู่ดอก เบิ่งทรงคือสิหลายอยู่ดอกเบิ่งนี่ล่ะ นี่ครับพี่น้อง นี่ เอาคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้พี่น้อง คลิปหน้าจะพ้อใหม่ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ด้วยพี่น้องเด้อ เป็นกำลังใจให้บ่าวตุ้ยแน่ เข้ามาคอมเมนต์หลายๆ กดหลายๆ กดไลค์ กดแชร์หลายๆ พี่น้องเนาะ อย่าถิ่มอย่าปากันเด้อพี่น้องเด้อ ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณที่ติดตามนะพี่น้องเนาะ จังใดก็ให้กำลังใจกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่ครับพี่น้อง วันนี้ที่วัดแจ้งสว่างพี่น้องเนาะ ท่าตูม สุรินทร์ พี่น้อง เอา คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ไปครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ